ตอนเช้าเปิด coming soon พอตอนบ่ายบอก soon วันที่ 8 แล้วก็เปิดค่ายเลยจ้า แก่นของค่ายคือเพลงปังพิชิตชาร์ตและคลิปนี้สนับสนุนโดย รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิ corn dog ชีสยืดบูเดชิแกะลามยอนในซุปกิมจิลามยอนบูโกกิเนื้อโชยุ garlic เนื้อข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลยน้ำมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูรินจิโซดาวินโลลินจิทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสัสิดีขนาดนี้ ร้าน Egg All Day มีทั้งหมด 3 สาขา หมู่บ้านกลางเมืองบางนาวงแหวน สาขา Design Village บางนา สาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต มีทั้งแบบนั่งร้าน take away และเดลิเวอรี่สนใจโทร 0842891451 Egg All Day Everyday Your Toast Day กราบสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ เสียงที่คุณผู้ชมนั้นได้ยินอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่เสียงของคันแลนแต่ว่าเป็นเสียงของแคทแลดแฟดคนละฝาของคันแลนเองครับคุณผู้ชม คลิปนี้เองนะครับจะมีเรื่องราวดีๆเอามาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับลิซ่าในฐานะประธานค่ายจ้า หลังจากที่หมดสัญญากับค่ายเก่าค่ายเดิมอย่าง YG ไปนะครับสมาชิกของวง blackpink นั้นก็เริ่มทำงานเดียวกัน โดยคนแรกนะครับที่ออกมาเปิดค่ายรับการมาของงานในอนาคต แบบว่าเลือกความเหมาะสมกับเธอได้นั่นก็คือเจนนี่ และสมาชิก blackpink ที่เปิดค่ายเองคนต่อมาก็คือลิซ่าเป็นลำดับที่2ครับซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ไปลอกการบ้านเพื่อนในห้องมา อย่างที่ใครหลาย ๆ คนหรือว่าใครบางคนกำลังแซะเธออยู่ในประเด็นนี้ นี่คืองานเดี่ยวเด้อแต่ระบบสับหลังกัดเล็กกัดน้อย ยังคงไม่ไปไหนสละออนซ่อนเธอกิ่งกิ่งเลยคือสิอึดเวียกคักบุยนี่แน่ และจากที่ลิซ่านะครับโพสต์สตอรี่บนอินสตาแกรมนะครับเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์แบบว่าเช้าเซอร์ไพรส์บ่ายตะลึง วันต่อมานี่สนองเลย ก็เล่นเอาแฟนคลับนี่ร้องโอ้โหศูนย์ในศูนย์ที่รวดเร็วทำงานเร็วเกินสมกับลิซ่าจริงๆ ไม่มีคำว่าดองเลย แบบ 7 บอก 8 เฉลยตุ้ม ผมคือประธานบริษัท เปิดค่ายลุยงานเองเลยจ้า แถมว่าเป็นวันดีวันธงชัยวันที่ 8 วันตรุษจีน ซึ่งเลข 8 นี่เองนะครับเป็นวันและก็เดือนที่เธอนั้นเดบิวต์ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของวง blackpink นั่นก็คือวันที่ 8 เดือน 8 ปี 2016 ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกของการโลดแล่นในวงการ rookie ของอุตสาหกรรมเพลงเคป๊อปที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกอย่างเป็นทางการ ด้วยอัลบั้ม Square One ที่เปิดตัวด้วย2มิวสิกวิดีโอไม่ว่าจะเป็น Boombayah หรือแม้แต่ Whistle
I don't want a boy, I need a man.
ฉะนั้นก็ถือว่าเลข 8 นั้นเป็นเลขที่เธอนั้นคิดมาดีแล้วว่ามีความหมายกับตัวของเธอเอง และสำหรับชื่อค่ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าออกเสียงว่าเช่นไร คุณผู้ชมคิดว่าออกเสียงอย่างไรก็ลองพิมพ์กันเข้ามาดูได้นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมจะออกเสียงว่า L loud ว่าเสียงมันคือลาวแท้ L loud L loud L loud เด้อต้องมีเด้อด้วยเด้อตัวดี ที่หมายถึงความกึกก้องเสียงดังสุดๆของตระกูล L ที่โยงความเป็น L ในชื่อของเธออย่างลิซ่าและก็ตระกูลเศรษฐีสี่ขาอย่าง L Family ที่มีทั้งลูก้าลูอีสลูโอ่งลิลลี่และก็เลิฟแบบว่าอันนั้นก็ลูกฉันอันนี้ก็ลูกฉันจับมาขายของให้เบิร์ดสุโตก็นะ พ่อเด็กค่าอาหารหมาแล้วถ้าจะอ่านเสียงแบบว่าเก๋ๆหน่อยดูแบบว่ามีความเล่นคำนิดหนึ่งนะครับผมก็จะอ่านประมาณว่าอัลลาวที่มีความหมายแบบว่า อัลลาวเลยดังไปทั่วแบบปังทั้งปัตตภีสวดฮอตดินสู่อีเกิ้งไปเลยเพราะ L ตัวแรกเนี่ยนะครับขาสั้นเหมือนลีโอส่วน L ตัวที่2เนี่ยมีความขายาวแบบว่าอีกนิดเดียวจะแดกตัว O เข้าไปแล้วถ้ากินได้กินไปแล้วเชียว <laughs> หรือจะอ่านว่าละลาวก็ได้เหมือนกันซึ่งเอาชื่อของเธอนะครับอย่างลาลิสที่ช่วงก่อนเดบิวต์นะครับแฟนๆน่าจะรู้จักชื่อนี้กันก่อนมาเป็นอย่างดีก่อนที่จะมาเป็นลิซ่าหลังค่ายประกาศออกมารวมถึงลิลี่ฟิล์มลูโอ่งลูก้าเลิฟลูอิสเข้ามาไว้ด้วยกันแบบว่ามัดแบบว่าหอมหัวกันเข้ามาเลยออกเพลงเดียวพอแล้วก็ใช้ไปเลยอีก10ชาติตามคุณแม่ลีฮาน่าไปให้ปังให้สุดไปเลยและความหมายที่สองนะครับน่าจะหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยแหละตัว L ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวนารีให้นมบุตรปังนะปังถึงแม้ว่าจะมาทีหลังแต่เสียงดังนะ ลองเมียวเมียวไม่ได้ขู่นะแต่หิว
Fat Leo, come on guys. Fat Leo라고 했어. <gasps> No, Louis. <laughs>
ส่วนอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเสียงสำเนียงแบบบ้านๆ local local หน่อยก็จะอ่านเสียงประมาณว่าอะเหล่าคำปายแตกส่วนยกไปโรโสฮอดพระบิณฑบาตพุละ <laughs> เอาจริงๆนะครับชื่อค่ายนะครับผมเห็นทีแรกก็แบบว่าทำไมนึกถึงการ์ตูนเรื่อง The Round House หรือลิซ่าเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเดบิวต์เทปแรกนะครับในอเมริกาเมื่อปี 2016 ปัจจุบันมีทั้งหมด 7 ซีซั่นแล้ว แล้วก็จะมีชื่อพี่น้องรวมถึงญาติขโยงของเธอเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีแต่ตัว L ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นลูน่าลูซี่ลิลลี่รวมถึงชื่อลิซ่าก็รวมอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ในการ์ตูนนะครับชื่อลิซ่าเนี่ยเป็นผู้ชายสายวิทยาศาสตร์เลยชอบความ perfect มากเรียนก็เกรด A ทรง A ตลอดเพราะในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็เป็นครอบครัวที่แบบครอบครัวใหญ่มากๆแล้วก็มีความกลมกล่อมในความสนุกเหล่านั้นอยู่ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่เล่าสู่ให้ฟังเฉยๆ ตอนนี้นะครับค่ายของลิซ่าเองนะครับก็มีทั้ง Instagram YouTube Twitter และก็เว็บไซต์โดยในหน้าเว็บไซต์นะครับของค่ายนะครับก็จะมีเพจทางการให้ติดตามรวมไปถึงช่อง YouTube และก็อื่นๆซึ่งผมเองจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับให้ทุกคนนั้นได้เข้ากดไปติดตามส่วนในหน้าแรกของเว็บไซต์เองนะครับก็มีภาพของลิซ่านั้นตัวใหญ่มา นั่งเด่นเป็นสง่า และก็มีการบอกข้อมูลถึงทิศทางของค่าย และก็เธอว่า LLOUD จะเป็นงานฟิวชั่นที่ผสมผสานระหว่างเสียง sound กับนวัตกรรมเข้าด้วยกัน โดยความเยี่ยวราด passion ที่ LLOUD ของเราจะเต็มไปด้วยการบริหารด้านศิลปินของบริษัทที่จะเน้นการ create เปิดปมประสบการณ์ เพื่อก้าวไปสู่สหมนุษย์ และก็ดึงตีหัวเข้าด้อมในทุก generation ความแซ่บนัวของแก่นแท้ของ LLOUD คือนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่ง ที่จะทำทุกสิ่งดิวทุกอย่างแบบโปร่งใสตรงไปตรงมา ซึ่งพวกเราเองก็ไม่ได้อยู่แค่เพียงการก้าวขาเดินผ่านทางขอบเขตใดๆเท่านั้น แต่เราจะให้คำจำกัดความใหม่ในการสร้างสรรค์บทเพลงที่ติดหูแบบสุซาสุซาแล้วติดชาร์ตไปด้วยกัน รวมถึงการท้าทายแนวเพลงมาเถอะ มาจับมือจูงแขนบอกตัวบุตรดึงตัวมัมแล้วจับมือไปกับเรา ในจุดเริ่มต้นของการก้าวเดินกับ LLOUD ป๊าดคำโฆษณาคำเปยคำเปรียบคำบริบทคำนำคำย่อคำสรรพนามคำกริยา <laughs> มักคัก พร้อมกันนี้นะครับก็เปิดชื่อของตัวศิลปินในสังกัดคนแรกอย่างลิซ่าแหมค่ายของเธอจะให้ใครคนอื่นมาเป็นล่ะ เธอก็ต้องเป็นคนแรกสิ เอาฤกษ์เอาชัย แถมมีการบอกข้อมูลของเธอนะครับ พอเป็นสังเขปเป็นการอวยตัวเอง แบบว่าไม่เกินจริงเถียงไม่ได้ด้วยนะ แบบว่า ยกขิงมาเลยทั้งสวนที่ไม่ต้องบอกว่าเพลงอะไรทำอะไร แต่ทุกคนก็ต้องรู้อย่างแน่นอน ในบริบทบทย่อบทนำบทส่งบทเสริมนี่นะครับ บอกว่าลิซ่านั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสมาชิกวง blackpink ที่เป็นกลุ่มศิลปิน ที่ได้ก้าวผ่านเข้าไปสู่ระดับโลกด้วยความ impact ของเธอ ทั้งในด้านดนตรีและแฟชั่น อีกทั้งยังถือครองสถิติ Guinness World Record จนเมื่อยมือหลายต่อหลายเถื่อความสำเร็จของเธอนั้นคือของแท้แบบหาตัวจับยากมากไม่มีผู้ใดเปรียบปาน ถ้าเป็นหนังจีนก็จะแบบว่าไร้เทียมทาน แบบ ยกขิงมาทั้งทวีป ลิซ่านั้นคือศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกในเคป๊อปเลยนะ ที่ได้รับรางวัล Best K-pop ที่สุดของศิลปินหญิงเดี่ยว ในงาน MTV Music Video ทั้งอเมริกาและยุโรปเท่านั้นยังไม่พอ เธอยังเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกที่มีผลงานเพลงสตรีมมิ่งมากกว่า 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ก่อนจะจบคำอวยด้วยข้อเท็จจริง ที่ใครก็ไม่สามารถแย้งได้ว่า การโลดแล่นของลิซ่านั้นคือการก้าวข้ามขีดจำกัดอย่างต่อเนื่อง มันแสดงให้เห็นถึงการพิสูจน์ตัวตนด้วยอิทธิพลของเธอในโลกของความบันเทิงระดับโลกที่มีการแข่งขันและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาได้เป็นอย่างดี very good ซึ่งนานๆทีเราจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะฮะเป็นการอวยตัวเองที่ผมคิดว่าเวลาเธอเช็คเธอก็น่าจะนั่งอมยิ้มและก็มีความภูมิใจอยู่บ้างแหละคนผสม ปกตินะครับเราจะเห็นเธอในโหมดศิลปินที่ตะมุตะมีมากเวลามีคนชมเธอเนี่ยเธอจะเขินสุดอะไรสุดพอมาเป็น CEO แล้วต้องเขียนบอกคนอื่นเป็นการชมตัวเองนี่ก็เจ๋งดีและในอนาคตนะครับท่าน CEO เนี่ยนะครับก็จะชมตัวเองบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเพื่อสร้าง awareness แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณผู้ชมและก็ทุกคนรวมไปถึงหุ้นส่วนหรือ partner ต่อไปในอนาคตอีกอย่างแน่นอนซึ่งเราจะเห็นบทสัมภาษณ์ของเธอออกมาอย่างต่อเนื่องในอนาคต
วาดก็ไม่แย่นะเหมียว
และในส่วนของรูปนะครับหากคุณผู้ชมนั้นฟังจากที่ผมเล่ามานะครับถึงคอนเซปต์ค่ายถึงความตั้งใจของค่ายแก่นของค่ายนะครับรูปเองก็มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงหากเรามองเฉยๆนะครับเราจะเห็นว่า ลิซ่าเนี่ยแบบว้าวเท่มากลุคนี้ของเธอเนี่ยแซ่บมากลัวมากเธอประสบความสำเร็จสุดๆขยับมาจากสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแข็งแกร่งแบบน่าเหลือเชื่อจากวันนั้นถึงวันนี้ดูเธอสิเด็กน้อยที่มีความฝันที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์แต่มรสุมนำพาเธอนั้นต้องเจออะไรต่อมีอะไรหลายต่อหลายครั้งกว่าจะผ่านมาได้กว่าจะมีตัวตนกว่าคนในพื้นที่จะยอมรับเธอผ่านอะไรมาเยอะจริงๆครับเธอคือความภาคภูมิใจของแฟนคลับทุกคนรวมถึงเด็กๆที่มีความฝันและเห็นลิซ่านั้นเป็นไอดอลซึ่งเธอนั้นสามารถพิชิตฝันได้ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะยากเย็นแค่ไหนก็ตามวันนี้เธอกลับมาอีกครั้งในฐานะบทบาทใหม่ขอให้ทุกคนนั้นปรบมือให้กับ CEO คนเก่งของเราลิซ่าลลิษามโนบาลครับ
เป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ
ในภาพเปิดตัวนะครับค่ายใหม่ของลิซ่านะครับน่าจะชื่อ lloud ซึ่งมีความน่าสนใจหลายอย่างไล่มาตั้งแต่โปสเตอร์ teaser นะครับที่เป็นภาพชุดแรกหลายคนรวมถึงผมเองคิดว่าน่าจะเป็น Lily Dance แต่พอมาเปิดมาเป็น teaser ค่ายแบบเฮ้ยทำให้เรานั้นนึกไปถึง AIS ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ลิซ่านั้นเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนจะเป็นเดนทิสเต้และก็ True ตามลำดับและนอกจากนี้แล้วนะครับการเปิดค่ายในครั้งนี้ลิซ่าก็ได้เช่าป้ายบิลบอร์ดสำหรับทำโฆษณาในไทยหลายที่เลยทีเดียวครับส่วนชุดที่ใช้ในการเปิดตัวค่ายอย่างเป็นทางการนะครับมีการผสมผสานอย่างหลากหลายแต่ลงตัวไม่ได้ออกแบบวัยรุ่นจ๋า แต่ว่ามีความคลาสสิกไม่ได้ออกแบบผู้หญิงแบบทะมัดทะแมงแต่ว่ามีความเป็นยูนิเซ็กจะบอกว่าเรียบร้อยดูสุขุมสุภาพแบบยุค 80 ก็ไม่ได้ เพราะยังมีเล็บเจลและก็เน็กไททรงเก๋อยู่ สุดท้ายแล้วนะครับรูปอาปากเซเว Bvlgari ชัดตาแตกแบบ 4K Ultra HD และในรูปนะครับทั้งหมดเลยเป็นรูปขาวดำซึ่งเป็นสไตล์ที่ลิซ่านั้นชอบมากๆ และก็เป็นภาพถ่ายสไตล์ของเฮดีซิริมานะครับผู้ที่เลือกเธอเข้ามาเป็น muse หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบรนด์เซลีนเมื่อปี 2019 ซึ่งหากว่าเราสังเกตนะครับเราจะเห็นว่ารูปทั้งหมดเนี่ยเป็นโทนดำสไตล์วินเทจมีความคลาสสิกในตัวเอง แบบว่าปากพูด ตาดูสมองครุ่นคิด ซึ่งมันก็เข้ากับชีวิตเธอจริงๆ แบบว่าไม่ต้องพูดแต่ว่าทำให้ดูเลยนั่นคือชีวิตของเธอจริงๆ ส่วนชุดเองครับต้องบอกว่าเธอนั้นใส่ชุดของ Egg Gonlab มันคือแบรนด์เสื้อผ้ายูนิเซ็กที่เป็นแบรนด์ street ของฝรั่งเศสที่ได้รับความนิยมมากๆในตอนนี้เลยครับ โดยจุดเด่นนะครับของเขาก็คือเสื้อผ้าแบบอนาคต แต่ว่ามีความเป็น street ความเป็นคลาสสิกแล้วก็สไตล์ที่สามารถใส่ได้ทุกเพศวัยเหมือนกับแนวทางของค่ายของลิซ่าเลย ที่จะนำ sound ดนตรีและก็นวัตกรรมนั้นเข้ามาผนวกกัน แล้วเจาะเข้าสู่กลุ่มแบบหลากหลายกลุ่มหลากหลายวัยเห็นไหมล่ะครับว่าแค่ชุดเธอก็คิดมาอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนเครื่องประดับนะครับแน่นอนว่า Bvlgari นั้นเข้ามาสนับสนุนเธออย่างเต็มที่ด้วยท่าโพสที่โพสยังไงไม่ให้เหมือนขายของแต่ว่าขายเก่งมากนอกจากจะขายเก่งแล้วนะครับก็ขายดีจนแบรนด์นั้นลั่นตลอดเลยว่าจะสนับสนุนเธออยู่เสมอ เพราะเธอนั้นคือครอบครัวของ Bvlgari ซึ่งก่อนหน้านั้นเองก็มีงานเปิดตัวนาฬิกาพร้อมกับพบปะกับแบรนด์ในเครือในสัปดาห์ของนาฬิกาจนมีแฟนๆหลายคนคาดการณ์ว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะได้ดีลงานอื่นด้วยเผลอๆอาจจะมีแบรนด์อื่นเข้ามาด้วยในอนาคตอาจจะเป็นการ collab หรือว่า Global Brand Ambassador หรือว่า Job by Job อะไรก็ว่ากันไป ในส่วนของโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแน่นอนครับว่าอุ้ยเซสองประหนึ่งปันว่าเป็นลูกของเจ้าของฮับใบปริญญากับบ่ป่านมือแตกสวดสวดอยู่ถล่มเอ็นเกตสร้างอเวเนช่ำๆจากคนที่ไม่รู้ก็ต้องรู้แหละนาทีนี้ว่าลิซ่านั้นเปิดค่ายของตัวเองแล้วจ้าแถมบน Twitter นี่นะครับโอ้โหติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยรวมไปถึงติดเทรนด์บนเวยปัวอันดับหนึ่งด้วยโดยการค้นหาจากผู้ชมมากกว่า 140 ล้านครั้ง ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ชมครับเวยป๋อแท็กของลิซ่าก่อตั้งบริษัทส่วนตัวมีคนอ่าน 24 ชั่วโมงแรก 140 ล้านครั้งและมีการแซ่ซ้องกันกว่า 158,000 หนซ้ำว่าน้ำก็ยังติดแท็ก popular แบบหนาวๆบน Facebook พูดละโสอุ้ยคักบ่คักเหลวนี่ต้องฟาดด้วยหลักฐานด้วยนะครับเดี๋ยวว่ามีพวกเราบ้ามโนอีกส่วนประธานของเรานะครับก็เช่าบิลบอร์ดตามสถานที่สำคัญสำคัญเพื่อให้คนอื่นทราบว่าแอนเรามาแบบปังๆ ก่อนที่จะโพสต์บนสตอรี่บนอินสตาแกรมนะครับด้วยการขิงในขิงด้วยภาพของตัวเองบนบิลบอร์ดหน้าบิลบอร์ด TCL Chinese ในฮอลลีวูดอีกด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นการเอาใจแม่ๆฝั่งจีนอีกรูปแบบหนึ่งในช่วงตรุษจีนแบบนี้ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูเสียงชาวบ้านว่าเขาซอแซซอแซกันจังไสแน่ว่า กระแสมันเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับและพบกัน